นะครับ ผมเชื่อว่าผมเป็นคนเดียวนะในบรรดาผู้ให้คำแนะนำด้านการลงทุนนะถ้าแนะนำด้านอื่นเขาอาจจะพูดถึงเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเอาแนะนำด้านการลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นผมคนเดียวแหละที่พูดถึงเรื่องของ โอกาสที่จะได้เป็นปัจจัยเร่งสำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็คือการทำข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ในเฟส2นะฮะเฟส1เนี่ยเขาทำไปแล้วแล้วเขาก็พยายามที่จะ ปฏิบัติตามข้อตกลงกันอยู่มาประมาณปี2ปีแล้วนะครับแต่เฟส2หรือการทบทวนการทำข้อตกลงการค้าเนี่ยมันควรที่จะต้องเกิดขึ้นนะฮะในช่วงปลายปีต้นปีหน้านี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังไว้นะครับปรากฏว่าตอนนี้กลิ่นมันเริ่มโชยนะกลิ่นมันเริ่มโชยพอๆกับกลิ่นที่การเมืองไทยน่าจะเห็นภาพการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่ในต้นปีหน้าเลยนะกลิ่นพอเลยคือกลิ่นเริ่มโชยครับล่าสุดเนี่ยบลูมเบิร์กเขาก็ มีการเสนอข่าวนะครับว่านะครับ สหรัฐเนี่ยเตรียมที่จะ จริงๆแล้วเขามีนัดกันแล้วนะครับไม่ได้สหรัฐเตรียมที่จะนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตค่อยๆปรับภาพนิดนึงนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ภายใต้หน้าจอเดียวมันเลยจะ วุ่นวายวุ่นวายนิดนึงนะครับ นะครับ รูปนี้นะครับก็คือ ไบเดนแล้วก็สีจิ้นผิงเนี่ยนะครับ เขามี plan ที่จะเป็น virtual meeting virtual meeting ก็อารมณ์แบบ จะใช้คำว่า แบบ conference call ก็ไม่ใช่ conference call มันดูอ่อนไปจะใช้คำว่าพวกแบบว่าระบบแบบพวกZoom meeting ในพวกนี้ก็อ่อนไปมันเป็น virtual ครับมันก็อาจจะไม่ใช่แค่การเห็นภาพนะฮะอาจจะเป็นในเชิงแบบภาพ virtual เลยก็ได้นะไม่แน่ใจนะครับระดับผู้นำนะฮะ ขาใหญ่ของโลก2คนนะฮะเขาจะมี meeting กันนะครับในปลายปีนี้นะครับจริงๆแล้วเขามี meeting กันคร่าวๆนะครับมีการพบปะแบบ คุยกัน เป็นเหมือนแบบ meeting เล็กๆนะไปเมื่อประมาณต้นเดือนกันยาที่ผ่านมาไม่ได้สำคัญไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ครั้งนี้น่าจะเป็น meeting ใหญ่ แล้วหัวข้อที่ผมได้เข้าไปนั่งไล่อ่านเนี่ย เขาดูเหมือนจะมีการพูดถึงเรื่องของการทบทวนมีแนวโน้มที่จะคุยกันเรื่องการทำมีการทบทวนข้อตกลงการค้าเฟสหนึ่งนะที่ทำกันไว้ตั้งแต่สมัยโดนัลด์ทรัมป์นะฮะแล้วก็อาจจะมีพูดกันถึงเรื่องการทำข้อตกลงฉบับใหม่กันนะครับก็เป็นไปอย่างที่ คาดหวังนะฮะเริ่มข่าวมันเริ่มมาแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่คาดหวังมาโดยตลอดนะครับ เชื่อว่าถ้ามันมีความชัดเจนมากกว่านี้อันนี้คือบูมเบิร์กรายงานนะครับถ้ามันมีความชัดเจนมากกว่านี้เนี่ย น่าจะเริ่มเป็นกระแส นะครับกระแสหลักให้กับการลงทุนได้ทุกคนก็จะเริ่มมองว่าเฮ้ยนี่มันจะเป็นปัจจัยบวกแล้วมันก็จะเป็นตัวสนับสนุนตลาดหุ้นคือถ้าผมมองอยู่คนเดียวอ่ะเขาก็ไม่น่าตื่นเต้นใช่ไหมมันก็ไม่มีผลอะไรต่อตลาดหรอกแต่ถ้าตลาดเริ่มให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นนะครับแปลว่านับจากนี้หุ้นมันจะลงยากนะครับถ้าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันจริงๆจังๆนะ ตอนนี้มันเริ่มเป็นข่าวละ ก็ถือว่าเป็นเค้าลางที่ดีแล้วกันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ประมาณนี้ เรื่องนี้มาแล้วนะฮะเป็นอย่างที่ได้เคยแจ้งกับหลายๆท่านไว้ว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดความหวังนะของผมที่รออยู่นะครับกลับมานะครับ เรื่องถัดมาที่เมื่อคืนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนะตลาดหุ้น สหรัฐเนี่ย ช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ยนะพวกดาวโจนส์ฟิวเจอร์ S&P ฟิวเจอร์ NASDAQ เนี่ยโอ้ยลงหนักมากนะติดลบเยอะนะ300-400 จุดนะครับหรือแม้กระทั่ง2ทุ่มเมื่อคืนนะครับก่อนผมนอนผมก็ยังมีเปิดดู ตัว ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับตัว พวก NASDAQ S&P นะแล้วไม่ทันได้รอดูตลาดหุ้นสหรัฐเปิดนะก็ปรากฏว่ามันก็ติดลบไปเยอะใช่ไหมแต่ก็คิดในใจ นะครับว่าเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นแน่ๆนะ sense มันบอกนะก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ พอ เมื่อวานเนี่ยเขาก็ลงกันนะด้วยความกังวลกันว่าด้วยความกังวลกันว่าสถานการณ์วิกฤตพลังงานเงินเฟ้อนู่นนั่นนี่ตลาดมันก็เหมือนจะปรับลดลงต่อนะแต่พอ ผ่านไปเนี่ยช่วงระหว่างการเทรดของที่สหรัฐเนี่ยมันก็มีข่าวครับว่า สภาคองเกรสนะฮะเหมือนจะค้นพบทางออกในระยะสั้น นะครับทางออกนั้นคืออะไรนะจริงๆแล้วหลายคนคงได้เห็นข่าวนี้แล้วแหละนะครับก็คือคุณมิกแมคคอนเนลเนี่ย นะครับมิกแมคคอนเนลเนี่ยเป็นเหมือนแบบผู้นำนะฮะผู้นำ วุฒิสมาชิกสายรีพับลิกันนะก็ตามที่ได้เห็นในใต้รูปเลยนะฮะ Senate Republican นะฮะ Leader มิกแมคคอนเนลนะมิกแมคคอนเนลเนี่ยแกก็ไปเสนอนะครับ offer ให้กับเดโมแครตนะฮะ เกี่ยวกับดีลนะครับในการที่จะขยายนะครับเพดานหนี้สหรัฐนะฮะภายเป็นการขยายแบบชั่วคราวขยายระยะสั้นจนถึงธันวาคมนี้ นะฮะ นี่คือการเสียเหลี่ยมทางด้านการเมืองนะ คือ มันเป็นการชิงแบบชิง เอาหน้า เรียกว่าชิงเอาหน้าก็ได้ถ้ามองไปในการเมืองไทยเรื่องการชิงเอาหน้า เหมือนแบบอารมณ์แบบฝ่ายค้านน่ะยื่นข้อเสนอเพื่อให้ช่วยวิกฤตประเทศใช่ป่ะ ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย แทง10,000เลย ไม่มีทางที่ฝั่งรัฐบาลจะยอมรับข้อเสนออะไรแบบนี้ นะเพราะมันเป็นเรื่องการเสียเหลี่ยมมันเป็นเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะเขาก็ถ้าไม่มองในผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักก็จะเป็นแบบนี้นะฮะคือเสียเหลี่ยมไม่เอานะฮะ แต่ถ้าเป็นในสหรัฐเนี่ยผม คาดว่าน่าจะเห็นการตอบรับนะฮะการเมืองสหรัฐจะเป็นในลักษณะแบบนี้เหมือนแบบ เหมือนเป็นการ อิงกับผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของ การยอมรับข้อตกลงเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนข้อตกลงอื่นๆกันในภายหลังจะเป็นในลักษณะแบบนั้นมันจะเป็นเกมมากกว่าที่จะประหัตประหารหรือว่าเป็นเรื่องการมองอะไรแค่ short term แบบในบ้านเราจะเป็นเรื่องการรักษาหน้า short term มองแต่เรื่องอะไรที่มันแบบระยะสั้นๆแต่เขาจะมองเกมยาวมากกว่านะครับการเมืองของอเมริกาจะเป็นในลักษณะที่ดูฉลาดกว่านั่นเองนะครับก็ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่าฝั่งของเดโมแครตเนี่ย ก็อาจจะมีการตอบรับนะฮะกับตัวดีลที่ทางฝั่งของรีพับลิกันเนี่ยเสนอมาแต่ยังไม่แน่นอนนะ ถ้าเกิดสมมติว่าคืนนี้เดโมแครตบอกว่าไม่เอาทำไมต้องไปเชื่อรีพับลิกันด้วยเนี่ยโอ้โหนี่ก็บรรลัยเลยนะฮะก็คือเตรียมพินาศแต่ว่าผมเดาว่าเดโมแครตก็คงตอบรับไปก่อนเพราะว่าฝั่งของเดโมแครตเนี่ยข้างในยังคุยกันไม่รู้เรื่องพอยังคุยกันไม่รู้เรื่องก็น่าจะต้องขยายเพดานหนี้ออกไปก่อนเพราะว่าดีลเนี่ยมันเหลือแค่11วันเองนะฮะ deadline นะฮะก็ขยายไปก่อนจนถึงธันวาแล้วเขามองกันว่าตอนปลายตอนธันวาเนี่ยเดี๋ยวค่อยไป fight กันอีกทีนึงนะฮะหนักๆอีกทีนึงตอนปลายปีเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ government shutdown รวมไปถึงเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้นะฮะต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับเป็นสัญญาณที่ดีที่อยู่ดีเกมมันก็พลิกนะครับนอกจากที่เรื่องนี้แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกเดี๋ยวจะ ทยอยเล่าให้ฟังนะครับก็ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะฮะ